ก็ หลายเรื่องฮะ ไอ้เรื่องเฟซปลอมนี่ก็เหมือนกันครับ บางคนมันปลอมกัน ปลอมเป็นหน้าตาเราได้แม้กระทั่ง Facebook รูปถ่าย ชื่อ เบอร์โทร เพราะว่าบัตรประชาชนของเรา เอ่อ ไปถูกถ่ายไป ลงทะเบียนที่นั่นที่นี่แม้กระทั่งว่าเราจะเชื่อใจทุกคนได้ยังไงว่าบัตรประชาชนของเรานั้น มันสามารถเซ็นรับรองหรือมอบอำนาจในการเซ็นได้และเขาจะรู้ได้ไงว่าการมอบอำนาจในการเซ็นแม้กระทั่งว่าไปซื้อ เบอร์โทรศัพท์ หรือซื้ออะไรทุกอย่างที่ เป็นของเราได้ เอกสาร ของเรานะเขาทำให้เราเข้าใจผิดเราได้ ทำไมคนถึงเกลียดเรา สาเหตุอะไร ทำไมคนถึงเข้าใจว่านั่น เป็นตัวเรา ซึ่งจริงๆก็เป็นตัวเราแต่เป็นเฟซปลอม แต่ปัญหาของมันก็คือ การที่คนมีข้อมูลเพราะเขามีเงินมีอำนาจ ที่มันทำให้ ทุกคนเข้าใจเราผิดได้ว่าเรานั้นเป็นคนที่ ต้องคอยให้คนอื่นตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ มันยากนะ ที่จะต้องเจอแบบนี้มันไม่ยุติธรรม